โปรดทราบว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า
เมื่อมีคนกล่าวตู่ธรรมวินัย เราผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาก็ต้องออกมาชี้แจงจากผิดให้เป็นถูก มีท่านหนึ่งกล่าวตู่ธรรมวินัย ท่านกล่าวว่าอย่างไรมาลองฟังกันดูนะคะ
โปรดทราบว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ากล่าวธรรม สงฆ์สาวกจำมาแล้วก็ปรากฏเกิดเป็นพระไตรปิฎก แต่พระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า ฉะนั้นคำความในพระไตรปิฎกไม่ใช่ว่าจะเชื่อไปตามนั้นทั้งหมดทั้งหมดไม่ใช่
ท่านบอกว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะคะ เพราะก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน พระองค์ทรงตรัสไว้แล้วว่าธรรมวินัยคือศาสดาแทนเรา แทนเราเลยนะคะ ธรรมวินัยคือศาสดาแทนเรา แต่ท่านเนี้ย บอกว่าพระไตรปิฎกเชื่อไม่ได้ สาวกจำมา เป็นการลดทอนความน่าเชื่อถือ คุณคิดว่าถ้าใครมาติสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณคิดว่าสิ่งนั้นยังน่าเชื่อถืออยู่ไหม ใครจะอยากเรียน ใครจะอยากฟัง และยังมีการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าอีก มาฟังกันต่อนะคะ ว่ากล่าวว่าอะไร
อาตมาเคยยกตัวอย่าง ในปุริสลักษณะ บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระชิวหาที่ยาวสามารถปิดหน้าผากได้ ยาวกว่าลิ้นวัวอีกนะเนี่ย และปิดหน้าผากได้ขนาดเนี้ย เนี่ยหน้าผากมนุษย์ขนาดเนี้ยพระตถาคตสามารถแลบลิ้นปิดหน้าผากได้เนี่ย อาตมาถามโยมว่าถ้าโยมเจอเงี้ยโยมจะเข้าไปกราบหรือโยมจะวิ่งกลับหลัง วิ่งหนีเลยเนี่ย อันไหนกันแน่นึกออกไหม
ที่พระองค์ทรงมีลิ้นใหญ่ยาวเนี่ย เพราะว่าพระองค์ไม่พูดเท็จตลอดกาลยาวนาน คนที่ลิ้นสั้นลิ้นแข็งพวกนี้พูดเท็จพูดคำหยาบ พระพุทธองค์ไม่พูดคำหยาบตลอดกาลยาวนาน พูดแต่วาจาที่ไพเราะ จึงทำให้พระองค์มีอานิสงส์ เกิดมามีพระชิวหาคือลิ้นเนี่ยนุ่ม เป็นลักษณะคล้ายกรรมที่พระองค์สั่งสมมา คือไม่พูดเท็จเลย ไม่พูดคำหยาบเลย จึงทำให้พระสุรเสียงของพระองค์เนี่ย มีเสียงที่ไพเราะประกอบด้วยองค์เก้า เสียงดุจนกการะเวกเอ่ยดุจพรหมเอ่ยกังวานไม่แหบไม่แห้ง นี่คืออานิสงส์ พระพุทธองค์เป็นมหาบุรุษลักษณะของพระองค์ไม่สาธารณะแก่คนทั่วไป ลิ้นของพระองค์มีก็อยู่ภายในไม่ได้แผ่ออกมาแลบออกมาเพื่อรับแขก คุณไม่รู้หรือว่าใครก็รับแขกกันด้วยลิ้น พระพุทธองค์เนี่ยมีใบหน้าที่อิ่มเอิบเบิกบานใบหน้ารับแขก มีวาจาที่ไพเราะ ขนาดพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยเคยปองร้ายพระองค์หลงผิด กลัวพระพุทธองค์มาก แต่พอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระองค์ตรัสทักทายเท่านั้นน่ะ เสียงพระองค์ทรงไพเราะเอิบอาบเข้าไปในหัวใจของพระเจ้าอาชาติศัตรู คุณรู้ไหมว่าพระพุทธองค์เนี่ยมีพระพักตร์หน้าที่ต้อนรับแขก มีพระวาจาที่ไพเราะ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเห็นลิ้นพระพุทธองค์อย่างนั้นจะกล้าไหว้ไหม นี่มันคุณแน่ใจเหรอว่าคุณใช้สมองพูดอ่ะ ใครเขาแลบลิ้นรับแขก อามาฟังข้อต่อไปที่เขากล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่าอย่างไร มาลองฟัง
ไม่เพียงนั้นพระตถาคตมีแขนยาวเลยหัวเข่า งามไหม มีแขนยาวเลยหัวเข่าเนี่ย แล้วโยมเชื่อไหม
เขาบอกว่าพระพุทธองค์เนี่ยมีแขนยาวถึงหัวเข่า งามไหมเชื่อไหม ก็พวกคุณไม่เคยเจอมหาบุรุษไงที่มีลักษณะสมส่วนไงคุณจึงไม่เข้าใจว่าลักษณะมหาบุรุษที่สมส่วนเขาเป็นยังไง ลักษณะมหาบุรุษก็คือว่า วาหนึ่งของพระองค์เนี่ยกางแขนออกไป เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะ วาหนึ่งของพระองค์เนี่ยกางแขนออกไปเท่ากับส่วนสูงของพระองค์ คือพระองค์เนี่ยมีพระวรกายดุจต้นไทรคุณเห็นต้นไทรไหมว่าต้นไทรเนี่ยมีลักษณะเป็นพุ่มใหญ่สวยงาม ถามว่าต้นไทรต้นนี้สวยไหม จำเป็นไหมที่ต้นไทรต้นนี้มันจะต้องผอมสูงมีพุ่มอยู่ข้างบน ต้นไทรสวยได้เพราะมีความสมดุล ไม่จำเป็นต้องต้นสูงแล้วมีพุ่มนิดๆหน่อยๆหรือพุ่มใหญ่โคนเล็กโคนเล็กพุ่มใหญ่หรือโคนเตี้ยข้างบนสูงข้างบนสูงโคนเตี้ย คือ ต้นไทรเขาจะมีลักษณะที่โคน สวยเสมอแผ่ออกไปก็ กิ่งก้านเสมอกัน พระพุทธองค์ก็มีพระวรกายที่เสมอกัน นะคือเมื่อ กางแขนออกไปอย่างเงี้ย เท่ากับส่วนสูงของพระองค์ นะคะส่วนสูงกับแขนเนี่ยที่กางออกไปเนี่ย กางออกไปปุ๊บเนี่ย เท่ากับส่วนสูงของพระองค์ ไม่ใช่ไม่งามแต่มันเป็นลักษณะความงามที่สมดุล เพราะอะไรเพราะไม่ใช่หลังสั้นขายาวไม่ใช่ขายาวหลังสั้นหรือหลังยาวขาสั้น คือคุณไม่เคยเจอมหาปุริลักษณะคุณจึงเอามนุษย์ธรรมดาเนี่ยมาคิดมาวิเคราะห์ มาคิดว่าเออคนเรามันต้องแขนขาเท่านี้มือเท่านี้ แล้วกรรมอะไรทำให้พระพุทธองค์มีลักษณะมีร่างกายที่สมดุลแบบนี้ เพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยพระองค์สั่งสมกรรม คือเวลาให้ทานเนี่ยพระองค์จะรู้ว่าคนนี้ควรให้อะไร คนนี้ต้องการสิบบาทพระองค์ก็ให้สิบบาทจะไม่ให้เกินและไม่ให้หย่อน คนนี้ต้องการห้าบาทพระองค์ก็จะไม่ให้เกินไม่ให้หย่อนพระองค์จะให้สิ่งที่เหมาะสมแก่คนคนนั้นด้วยพระปัญญาของพระองค์คนนี้ต้องการผ้าก็ไม่ให้ให้เงิน คนนี้ต้องการผ้าก็ให้ผ้าไม่ใช่ให้ข้าวคนนี้ต้องการข้าวก็ให้ข้าวไม่ใช่ให้ผ้าพระองค์ทรงให้ทานที่เหมาะแก่คนคนนั้น โดยไม่ให้ยิ่งไม่ให้หย่อน จึงทำให้พระวรกายของพระองค์เนี่ยสมดุล คือมีวาหนึ่งกางแขนออกไปเนี่ยเท่ากับส่วนสูงของพระองค์ แขนของพระองค์เนี่ยไม่ต้องก้มลงไปเพื่อที่จะลูบเข่า คือแขนน่ะถึงเข่า แต่มันเป็นลักษณะที่สมดุล เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู คือพระองค์มีพระวรกายที่สมดุล คุณเป็นคนเตี้ยคนแคะ คุณก็ไม่เข้าใจลักษณะที่สมดุลคืออะไร แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าพระองค์ทำกรรมอะไรมาจึงได้ลักษณะสมดุลอย่างนี้ และคุณก็ทึกทักเอาว่าไอ้ลักษณะหลังยาวแขนแขนสั้นขาสั้นขายาวหลังสั้น คุณก็ไปเข้าใจว่าไอ้นั่นคือสวย ก็สายตาคนเรามันก็วิปลาสไป เพราะไม่เคยเห็นของสวยที่มันสมดุลไง พระพุทธองค์จึงตรัสว่าใครจะมาประมาณว่าพระองค์สูงเท่าไหร่งามเท่าไหร่มีคุณอย่างไร ประมาณไม่ได้ อามาดูข้อต่อไปว่าคนคนนี้กล่าวตู่อะไรพระพุทธเจ้าอีก
มากขึ้นไปกว่านั้นอีก พระตถาคตมีคุยหะเล้นอยู่ในฝัก แต่มีพราหมณ์อยากรู้ พระไตรปิฎกบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงอิทธาภิสังขาร ให้พราหมณ์เนี่ยสามารถเห็น อวัยวะเพศของพระพุทธเจ้าว่าอยู่ในฝัก อาตมาถามโยมว่าเรื่องอย่างเงี้ยน่าเชื่อไหม
พระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก ตรงนั้นอ่ะที่เอาไว้สืบพันธุ์หญิงชายอ่ะ เร้นอยู่ในฝัก แล้วรู้ไหมว่าทำไมพระองค์จึงมีพระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก เพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยพระองค์ทรงนำพาญาติพี่น้องที่พลัดพรากจากกันให้ได้พบกัน และญาติพี่น้องเหล่านั้นเนี่ยเมื่อพบกันแล้วเนี่ยก็จะปกปิดความผิดซึ่งกันและกัน ญาติพี่น้องเนี่ยเขารักกันต่อให้มีใครทำผิดก็แล้วแต่เขาจะปกปิด จึงทำให้พระองค์เนี่ยมีมหาปุริลักษณะคือมีพระคุยหะเร้นอยู่ในฝักคล้ายกรรมคือปกปิด นี่แหละคือที่มาของพระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก แล้วที่พราหมณ์เนี่ยไปดูกันเนี่ยพระพุทธองค์อ่ะไม่ได้แสดงอิทธาภิสังขารเพื่อให้เห็นพระคุยหะ พระองค์เพียงให้เห็นเพียงเงาเท่านั้น ก็ไม่ศึกษาให้ดีจึงได้มากล่าวตู่พระพุทธเจ้าสงสัยในมหาปุริลักษณะ ปุถุชนก็จะเป็นอย่างนี้แหละสงสัยในมหาปุริลักษณะของพระองค์ คุณเล่นมาทำลายความน่าเชื่อถือกันเองทำไมคุณต้องทำอย่างนั้น สันนิษฐานได้เลยนะคะว่าบุคคลที่กล่าวตู่ทำวินัยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในคณะสงฆ์ไทย เป็นพวกที่อยู่นอกสังกัด แต่งกายเลียนแบบพระ กล่าวทำเอาแค่บางส่วนส่วนไหนไม่ชอบใจก็บอกว่าไม่ใช่ อยากจะให้ใช่ตรงไหนก็ใช่ พูดจาไม่อิงอรรถอิงธรรมพูดจาตามความคิดตามความมโน จะเป็นวัดก็ไม่ใช่วัด แต่แต่งตัวเหมือนพระ นี่คือลักษณะของศาสนาพุทธเรากำลังจะแตกนิกายเพิ่ม จะเป็นนิกายที่เอาแต่ความอำเภอใจของตน อันไหนใช่ฉันก็บอกว่าใช่ อันไหนฉันไม่อยากให้ใช่ ฉันก็เอาทิ้งไป และอนาคตนั่นแหละคือนิกายหนึ่ง จะเป็นนิกาย ที่แตกออกจากเถรวาท เพราะเขาไม่ต้องการอยู่ในเถรวาทอยู่แล้ว ความประพฤติของเขาก็ไม่ได้อยู่ในเถรวาทอยู่แล้ว เขาอยากจะเอาทำส่วนไหนเขาก็เอา เขาอยากจะเอาส่วนนี้ก็เอา ไม่อยากจะเอาก็ไม่เอา พระอรหันต์กลับมาเกิดไม่ได้ ฉันจะให้กลับมาเกิดได้ก็เกิดได้ ทำไม พวกคุณจะได้เป็นพระอรหันต์มาเกิดกันใช่ไหม ที่คุณกล่าวแบบนี้ คุณจะบอกว่าฉันเป็นพระอรหันต์มาเกิด